ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนคุณอยู่กับอ้อมนะคะ อยู่กับ อี เอฟ เอ็ม ของวันศุกร์วันนี้วันที่หลายคนกำลังเลือกที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด บางคนเลือกจะเดินทางไปต่างประเทศแน่นอนคุณก็ต้องใช้ถนนหนทางเพื่อที่จะหนึ่งเดินทางไปยังท่าอากาศยาน หรือว่าท่ารถหรือว่าสถานีรถไฟ
ครับ
ในขณะเดียวกันบางคนก็อาจจะเดินทางด้วยรถเลย คือขับรถที่จะไปเลย เอาเป็นว่าตรวจเช็คการเดินทางของคุณให้ดีๆนะคะ แล้วก็เผื่อเวลาเรายังคงคุยกันต้องเรื่องเผื่อเวลาจริงๆนะ แต่บางครั้งเผื่อแล้วเผื่ออีก สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรากำหนดไม่ได้
ใช่
อันนั้นก็น่าเห็นใจเพราะว่าอ้อมเคยอ่านเจอในทวิตน้ำจำไม่ได้ว่าของใครอะนะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาจะไปดอนเมือง
อือฮึ
ไฟลท์คือสิบโมงเช้า
ครับ
เขาก็เลยไปขึ้นรถไฟ
อืม
ที่บางซื่อ
ครับ
รถไฟนะ
อือฮึ
เจ็ดโมง
อืม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะรถไฟ
ไม่น่ามีปัญหา เป็นเราถ้ารถไฟไม่มีแบบปรากฏวันนั้นรถไฟเสีย
on time อยู่แล้ว อืม อา นี่ไง อันนี้ก็
วันนั้นรถไฟไม่มา
ใครจะไปรู้
จนเขาตกเครื่องบิน
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเราเราก็ไม่มีใครตอบได้
อืม
แต่แต่แต่เราไม่รู้ว่าตรงนั้นสถานการณ์มันอย่างไรว่า
อืม เขาแก้ไขยังไง
เอ๊ะแก้ไขให้ขึ้นไปถ้าไปจ้ำไปตรงตรงตรงรถไฟฟ้าได้หรือเปล่าสายสีแดงป่ะ
อืม อืม
ที่มันจะผ่านดอนเมืองป่ะ
ใช่ครับๆใช่
มันจะมีสายสีแดงที่เป็นรถไฟฟ้าก็มี หรือจริงๆจากบางซื่อถ้าไปตรงหมอชิด
อืม
มันเข้าวิภาวดี มันพอจะเป็นไปได้ไหมแต่เราเชื่อว่าบางทีคนเราอาจจะอยากรอ
อือ ๆ ๆ
เพราะว่าลุ้นว่ารอก่อน
อืม
รอก่อน รออีกนิดนึง
อืม
เดี๋ยวอาจจะมาอะไรเงี้ย เนี่ยบางทีมันก็ไม่แน่นอนจริงๆ เพราะว่าระบบของบ้านเรามันก็ยังไม่ได้ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ถึงกับเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ใช่ อือ ๆ
แล้วบางทีถนนเราก็เช็คอะไรทั้งหมดไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเผื่อเวลาการเดินทางเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะ ใช่ปะ
ใช่ครับ
ยังยังคงสำคัญอยู่
มาก
เนาะอ่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ฟังต้องบอกว่าเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของปีก่อนปีที่แล้วกับการระวังโรคเพื่อเราจะบอกว่าตอนนี้มันอาจจะมีอีกโรคมาแล้ว
อืม ครับ
ที่ไม่แน่ใจว่ามันจะมาแทนที่โควิดไหม
อือฮึ
ไม่ต้องมาก็ได้
ไม่ต้องมาแล้ว พอแล้ว
ไม่ต้องมาทุกเรื่องไม่ต้องมาทุกโรคทางเราก็เหนื่อยคุณผู้ฟังก็ส่งรีวิวชีวิตตัวเองมาก็น่าเอ็นดูเอาว่าหลายๆคนอาจจะมีอารมณ์นี้นะคือช่วงที่มันพีคๆช่วงเดลต้าคุณผู้ฟังเราต้องใช้ว่าช่วงพีคกันมันมีหลายช่วงมันมีเดลต้า
น่าจะแบบนี้แหละอืม อืม ครับ
และจังหวะหนึ่งโอไมครอนมันก็จะพีคอีกแบบหนึ่งคือโอกาสเป็นกระจายมีเยอะมาก
อือฮึ
แต่เป็นแล้วอาจจะไม่หนักเท่าตอนเดลต้าเพราะว่าตอนนั้นเราไม่ต้องมีตอนถ้าโอมิครอนเนี่ยเราไม่ได้ต้องมีโรงพยาบาลสนามกันแล้ว
ครับ
ยังพอหาโรงพยาบาลได้แล้วเริ่มแบบพักผ่อนอยู่ที่บ้านรักษาตัวอยู่ที่บ้าน work from home กันไปคุณผู้ฟังก็บอกว่าช่วงนั้นใส่แมสสองชั้นใส่ถุงมือคุณผู้ฟังลองนึกนะตัวเองมีครบหรือเปล่าใส่แมสสองชั้นใส่ถุงมือ ถุงมือด้วยนะ
อืม
แต่เราอะไปไม่ถึงใส่ถุงมือ
ไม่ใช่ใช่
สเปรย์แอลกอฮอล์ทุกที่ก่อนสัมผัสอ่ะเข้าใจ
อืม
ขนจานชามช้อนส้อมไปใช้ส่วนตัวอ่ะก็เข้าใจแต่เราก็อาจจะไม่ได้ถึง
อืม
เว้นระยะจากทุกคนอย่างน้อยหนึ่งเมตร อันนี้เอาว่าคนก็เป็นเยอะเพราะตอนนั้นเขาให้
อืม
social distancing ใช่ไหม
ใช่ครับๆอือฮึ
มันก็จะราวๆประมาณหนึ่งเมตรหรือว่าถ้าจะไปห้างจริงๆวันที่ห้างได้เปิดอ่ะ
อืม
ก็บันไดจะต้องเว้นขั้นด้วยซ้ำไม่ได้เดินต่อกันถูกไหมคะ
อาใช่ ๆ อืมถูกครับ
แล้วปลีกวิเวกสุดๆคุณผู้ฟังบอกถามว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็จริง
อืม ก็จริง
มันคือสภาวะที่ทุกคนจะต้องช่วยกันและมันเหมือนเป็นกฎสังคมอะ
ใช่ครับ
ในช่วงนั้นแต่พอวันนี้มันไม่ได้เป็นกฎสังคม
อืม
ไม่ได้เป็นวิถีปฏิบัติแล้วก็ใช้ชีวิตกันปกติแต่ไม่ได้ไม่ระวังซึ่งบางคนก็ยังเลือกที่จะใส่หน้ากากกับพ่นแบบแอลกอฮอล์ที่มือบ่อยๆเขาก็บอกว่าอันนี้ประสบการณ์เขานะคะเราไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิด
แอลกอฮอล์อยู่ อืม อืม
เขาบอกเขาไปโซกับเพื่อนเพื่อนสองขีดแต่เขาคิดว่าเขารอดเพราะสิ่งนี้
อืม อืม อืม
ไออาการรอดเพราะสิ่งไหนนี่ก็บอกยากมากเพราะอ้อมก็เจอเหมือนกัน
เดายากจริงๆอืม
กับคนที่บอกว่าอยู่บ้านกับคนที่เป็น
อืม ไม่เห็นติดอืม
ไม่เป็น แล้วบางคนน่ะอยู่บ้านแบบนึกออกป่ะแล้วไปถอดหน้ากากแป๊บเดียวแล้วก็เป็น
อืม อืม
คุณผู้ฟังมันไม่มีสูตรตายตัวจริงๆอ่ะแต่ทั้งหมดมันอาจจะเป็นว่าอย่างน้อยที่สุดเราถามตัวเองว่าเราดูแลตัวเองเต็มที่หรือยัง่
จริงครับมันไม่ตายตัวจริงๆใช
ทุกโรคล่ะค่ะคุณผู้ฟังจะไข้เลือดออกจะไข้หวัดใหญ่
อืม
และไอ้คำว่าไข้อ่ะมันตอนเบื้องต้นมันแยกไม่ออกเนาะ
จริง มันเหมือนกันหมด
ตัวร้อน
อืม
ไข้ขึ้น
อืม
อ่าจาม
ระคายคอ
เมื่อยตัวเอาตรงไหนมันมาพิสูจน์ให้มันต่างกันอ่ะแต่ถ้ามี
อืม อืม
เอ ที เค
อืม
เทสดูก่อน
ใช่ครับ
อาจจะถ้ามันไม่สองขีด
อืม
ก็ทดไว้
อืม
ก็เหลืออันอื่นอะไรอย่างเงี้ยไข้ลอยไข้แขวน
ใช่ อืม
มีจ้ำจ้ำที่ตัวหรือเปล่า
ใช่
ถูกไหมอันนี้ก็ต้องดู
มีถ่ายหนักถ่ายบ่อยอืม
ถ้าถ้าจ้ำจ้ำที่ตัวน่าจะเป็นไข้เลือดออก
ไข้เลือดออกครับ
ถูกไหมคะถ้าจ้ำจ้ำแบบมีรอยเลือดอะไรอย่างงี้เป็นจะจะจะอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ อืม ครับ
แล้วถ่ายเหลว
อืม ถ่ายเหลว
ถ่ายเหลวน่าจะเป็นเรื่องของไข้เลือดออก
ใช่
ถูกไหมคะ
ใช่
ก็เนี่ยแล้วแล้วไข้หวัดในเด็กอีก
อืม
จริงใส่หน้ากากเอาจริงนะคุณฟังเจ็บหูหน่อยรำคาญหน่อยหายใจไม่ค่อยทันอีกนิดเดียวจะเป็นปลาแล้วแต่มันก็ช่วยได้หลายโรคเหมือนกันนะคนที่เป็นภูมิแพ้จะแข็งแรงขึ้น
อืม
นิดนึงไม่ใช่แข็งแรงขึ้นหรอกแต่ว่าไม่ค่อยแพ้
ใช่ เพราะเราใส่แมสตลอดอืม
ใส่แมสไปค่อนข้างตลอดมันก็มีได้อย่างเสียอย่างมีอะไรดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไปก็อยู่ที่เราอะนะคะว่าเราเลือกที่จะมองด้านไหนและใช้ประโยชน์ของมันด้านไหนส่วนเรื่องนี้มีแต่ดีกับดีและดีและดีเรื่องที่กำลังจะบอกของดิฉันก็คือทาสแมวมาฟังทางนี้จ้ะอีตะกวงเนี่ยต้องฟัง
อืม ครับ
และดิฉันก็อยากจะซื้อไปให้แมวของคนนั้นคนนี้ดูดิคือมันคุณผู้ฟังเวลาเราเห็นสรรพคุณน่ะเราก็จะรู้สึกมันน่ารักมันดีดี
ใช่
เหมือนเวลาเราเห็นของเล่นเด็กเราอยากจะซื้อฝากเด็กอะ
อา ใช่ ฝากลูกฝากหลานอืม
แต่ฉันไม่มีลูก
อืมลูกเพื่อน
สิ่งที่ทำได้คือลูกเพื่อน
ลูกเพื่อน อืม
เพราะอะไรก็อยากซื้อ
อือฮึ
มันเป็นไงอยากซื้อรองเท้านี้ก็น่ารักกางเกงนี้ก็น่ารักจังเลยนึกออกปะ
ใช่ครับ
ไม่มีลูกต้องซื้อให้หลาน
ใช่
ฉันใดฉันนั้นถ้าคุณไม่มีแมว คุณก็ต้องถามเพื่อนคุณ ว่าวันนี้แมวของหมดหรือเปล่า หรือไปเยี่ยมบ้านไม่ซื้อของฝากเธอนะ ของซื้อฝากฝากลูกเนาะอย่างเงี้ยอ้าวเพื่อนรักไหมกวง เพื่อนน่าจะรักเรานะ
รัก
เพราะบางทีอ่ะเราไม่มีอะไรกินไม่อะไรแต่แมวต้องมีปะ
ใช่
นะคะ และถ้าแมวต้องมีแมวต้องมีสิ่งดีๆ ด้วยเลือกอาหารแมวเลือกคานิว่าคานิว่าคานิว่าเนี่ยจะร้องเพลงอย่างเงี้ยเห็นไหมได้ยินคำว่าคานิว่าไม่ได้ มันต้องเต้น <laughs> อยากใส่มัสคอตจัง อาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมวนะคะ บอกเลยค่ะคุณผู้ฟังตอนนี้เขาชวนให้คุณมาดูกับอาหารเม็ดสองสูตรใหม่ สูตร Skin and Coat พิเศษมี krill oil นะคะ krill oil เนี่ยคุณผู้ฟังอย่าว่าแต่แมวเลยคนยังต้องต้องบำรุงอะนะ ถามว่ามันช่วยอะไร ช่วยบำรุงผิวหนังและเส้นขนโดยเฉพาะเคลือบด้วยคัตสึโอบูชิ powder ก็คือผงปลาโอแห้ง มีกลิ่นหอมชวนให้น่ากินยิ่งขึ้น โอ้กูอยากแย่งแมวกิน <laughs> แค่นึกถึงปลาโอก็หอมมากวง
อือฮึ
เนาะ
ใช่
แค่นึกถึงปลาโอก็ดีดีแล้วแมวก็ได้กินผสมผงปลาโอด้วยเออดีว่ะ
จริง
แล้วก็มีสูตร um, growth and balance นะคะ ช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อให้ตัวแน่นตุ๊บตับ บำรุงกระดูกและข้อต่อให้แข็งแรงนะคะ อาหารแมวคานิว่าไม่ใส่ข้าวโพดและกลูเตน ใช้เนื้อสัตว์เป็นส่วนผสมอันดับหนึ่ง อุดมไปด้วยโอเมก้า สาม และ หก จากน้ำมันปลาแซลมอน และน้ำมันดอก Evening Primrose เพื่อแมวขนสวยเงางามสุขภาพดี ที่พูดมาทั้งหมดบางทีบางวันเราก็ยังไม่ได้กินเลยกวง โอเมก้าสาม
ครับ
โอเมก้าหกเงี้ย
อืม
น้ำมันปลาแซลมอนอะน้ำมันดอกน้ำน้ำมันดอก Evening Primrose
นั่นน่ะสิ
ของแมวดูอร่อยจัง
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเชิญชวนให้คุณมาติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆ กันได้ที่ Facebook คานิว่า Pet Food นะคะ อาหารแมวคานิว่ามีวางจำหน่ายทั้งในรูปแบบอาหารเม็ดและอาหารเปียก สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้าน pet shop ชั้นนำทั่วไปหรือช่องทางออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือว่า Lazada อาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม อาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมวค่ะ
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย B Dynamic อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ใหม่จาก บี บี แอล เอ เอ็ม
และแน่นอนนะคะ จากเรื่องแมวมาที่เรื่องหลอนๆกันดีกว่า อังคารหน้าเจอกันกับน้องอุ๋มอิ๋มคนเห็นผีกับ B Dynamic อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ลงทุนยืดหยุ่นในตราสารหนี้ทั่วโลก Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง